คุณหมอคะดิฉันมีเพศสัมพันธ์กับแฟนวันที่ 24 นะคะ
อืม
ครับ
ป้องกันด้วยการใส่ถุงยางอนามัยค่ะ แต่ว่าพอวันที่ 26 เนี่ยมีตกขาวออกมาเป็นเมือกสีน้ำตาลแล้วก็มีเลือดสีแดงสดปนออกมาด้วยนะคะ
อืม
ดิฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ซึ่งวันที่ 24 ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กันในวันนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
ดิฉันไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำมาก่อน หลังจากว่ายน้ำเสร็จรู้สึกแสบที่อวัยวะเพศแล้วก็เหนื่อยมากค่ะ
อืม
ปกติแฟนจะใช้ถุงยางแบบธรรมดาแต่วันนั้นเนี่ยเราเลือกใช้แบบถุงยางแบบชะลอการหลั่งนะคะดิฉันผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ
อือหือ
อันแรกเลยที่เราคิดถึงง่ายๆด้วยสามัญสำนึกเนี่ยนะฮะก็คือว่าเป็นเรื่องของการเสียดสีที่มันมากจนเกินไป
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
คุณผู้ชมอาจจะไปว่ายน้ำมาก่อนมีอักเสบอยู่แล้วเป็นเบื้องต้นใช่ไหมครับพอมีเพศสัมพันธ์แบบนานๆยาวๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมีอาการ
ค่ะ
เสียดสีแล้วเลือดออกได้พอเลือดออกมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
อ๋อ
เกิดได้นะครับแต่ว่าประเด็นที่2นะคุณโน้ตที่เราสนใจก็คือว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันเสียดสีอย่างเดียวหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของโรคติดเชื้อบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ครับ
กลัวค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าต้องชมว่าคุณผู้ชมก็ใส่ถุงยางถูกไหมครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็คือป้องกันโรคใหญ่ๆเด่นๆไปได้เลยอย่างเช่นซิฟิลิสเอย
อืม
ค่ะ
โรค HIV เอยนะครับแต่ว่าถึงแม้จะสวมถุงยางอนามัยแล้วก็ตามเนี่ยถ้ามีเชื้อบางอย่างเช่นหนองใน
อืม
ครับ
เทียมเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังสามารถติดได้นะครับเพียงแต่ก็จะลดเปอร์เซ็นต์ลงเยอะนะครับถ้าเทียบกับไม่ใส่ถุงยางนะครับแล้วก็ต้องตรวจว่าไอ้ตัวสารคัดหลั่งของผู้หญิงเนี่ยมันมีหนองหรือเปล่ามันมีข้นหรือเปล่าสีเป็นสีเหลืองสีเขียวบ้างหรือไม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นหนองในเทียมหรืออีกตัวหนึ่งคือพยาธิในช่องคลอดนะครับพวกนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
ทำให้เกิดเป็น ตกขาวสีเขียวสีเหลืองได้แล้วก็มีเลือดออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ได้
ค่ะ
อืม
เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นทรมาหรือการเสียดสีมากเกินไปเนี่ยอันนี้คือการรักษาคือก็พักผ่อน
ครับ
นะครับพอเราพักผ่อนปุ๊บเรางดมีเพศสัมพันธ์7วัน10วันเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาซ่อมแซมก็หายไป
ค่ะก็ฟื้นฟูขึ้นมาดีขึ้น
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการติดเชื้อเนี่ยมันจะไม่หยุดแค่นั้นนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการกลับมาซ้ำอีกได้นะครับเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าควรจะไปตรวจร่างกายนะ
ค่ะ
อืม
ครับดูส่วนอื่นว่าช่องคลอดแดงส่วนอื่นหรือเปล่ามี ทรายของการติดเชื้อตรงอื่นบ้างหรือไม่นะครับแล้วก็เอาสารคัดหลั่งมาตรวจเลยนะครับแล้วก็จริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีอาจจะตรวจแฟนด้วยนะครับ
อืม